สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2568 กันครับ ไปเกาะติดสถานการณ์แต่ละจุดแต่ละพื้นที่กันเนาะครับ ที่มีการสู้รบกัน บ่ว่าสิเป็นเสียงปืนน้อย เสียงปืนใหญ่ หรือเสียงจรวด BM เนาะครับ แต่ละจุดกะมีภาพหลุดคลิปหลุดออกมาตามสื่อโลกโซเชียลเนาะครับ ไปเบิ่งจุดนี้กันครับ
ម៉ោង6:55នាទី ខាងសៀមកំពុងតែផ្លោងនៅប្រាសាទតាក្របីខ្លាំងមែនទែន
ប្រាប់គោលដៅ មើលក្រោម មើលក្រោម មើលទៅមុខ បើវាបាញ់ពីចម្ងាយ បាញ់ពីខាងបង
จากในคลิปที่เฮาได้เห็น ที่เฮาได้ฟังกันเนาะครับ ก็คือการปะทะกันยิงกันไปมานะครับ ตอบโต้กันไปมาระหว่างไทยกับกัมพูชา ณ บริเวณปราสาทตาควายเนาะครับ ไปเบิ่งคลิปนี้กันครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปทางด้านประชาชนของฝั่งทางด้านเขมร ที่ได้ถ่ายทำคลิปนี้ไว้แล้วก็ลงมาเนาะครับ เป็นคลิปที่มีการปะทะกันเสียงปืนใหญ่ดังข้ามภูเขามาอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับ
អូ ធ្លាក់ម្ដុំយើងច្រើនហើយ អ៊ំពូមីងអើយ បាទ អាចនឹងចូលតាមភូមិខ្លះនេះ ព្រួយឮសំឡេងដល់កហើយ ហ្នឹងហើយ។ ហើយវីដេអូក៏សូមជូនពរទៅដល់វីរៈកងទ័ពទាំងអស់ គ្រប់ជួរមុខ គ្រប់ជាន់ គ្រប់ថ្នាក់ សូមឲ្យមានសុខសប្បាយ សុខភាពល្អ បាទ កុំឲ្យមានបញ្ហាអ្វីកើតឡើង បាទ យើងថែទាំទឹកដីសុវណ្ណភូមិយើងទាំងអស់គ្នា។ អូ
เป็นคลิปเสียงจากฝั่งของทางด้านเขมรเนาะครับ จากฝั่งประเทศกัมพูชาที่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะครับ แล้วก็ลงผ่านสื่อโลกโซเชียลมาเนาะครับ ซึ่งเฮาก็สิได้ยินเสียงปืนเนาะครับ ดังข้ามภูเขามา เกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา จากจุดนี้เนาะครับ เฮาไปเบิ่งกันอีกจุดหนึ่งเนาะครับ ไปเบิ่งทางด้านจังหวัดอุดรมีชัยเนาะครับ ซึ่งทางด้านอุดรมีชัยกะบ่ย่อยเนาะครับ มีการยิงปะทะกันเนาะครับ ไปเบิ่งคลิปนี้กันครับ
ឮខ្លាំងទេ នៅជិតផ្ទះតែមកបាន នៅជិតផ្ទះ ជិតផ្ទះ ធ្លាក់ជិតផ្ទះ បងប្អូនសាកតែស្នូបានហើយ មិនបាច់មើលរូបទេ ចឹងឯងឆ្កែវាចាប់បាន ខាងឧត្តរមានជ័យ
นี่ก็คือแต่ละจุดนะครับ ที่มีการปะทะกัน ที่ยิงกันตอบโต้กันไปมา สวนกันไปมาเนาะครับ ระหว่างทหารไทย ทหารกัมพูชาเนาะครับ ที่ได้ตอบโต้กันไปมา บ่ว่าสิเป็นเสียงปืนน้อย เสียงปืนใหญ่ เสียงปืนคอ หรือว่าเสียง BM ต่างๆ เนาะครับ ที่มันหลุดออกมาตามสื่อโซเชียลให้พี่น้องเฮาได้เห็นเนาะครับ แน่นอนเนาะครับ จากการปะทะกัน ก็สิมีการสูญเสียเนาะครับ ซึ่งล่าสุดก็สิได้เห็นทางด้านเพจต่างๆ เนาะครับ ทหารไทยเฮาก็มีการสูญเสีย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเนาะครับ ขอส่งกำลังใจเนาะครับ เป็นกำลังใจให้ทหารไทยเฮาทุกๆ นายที่อยู่แนวหน้าเนาะครับ ที่อยู่ประจำแนวชายแดนที่ปะทะกันกับกัมพูชานี่เนาะครับ ขอให้คุณพระรักษา ขอให้บุญรักษา คุณพระคุ้มครองเนาะครับ ปลอดภัยทุกๆ นาย